คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับผมก็วันนี้นะครับเกมแรกก็เลือกที่จะเป็นเกม KraKen 2 นั่นเองนะครับ ทุกคนอยู่ในค่าย PP นะครับ สำหรับช่วงเวลาที่แอดเล่นตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ มากลับมาบ้านแล้วก็อาจจะ เล่นในเวอร์ชั่นแบบ คอมพิวเตอร์บ้างแล้วกันนะครับผมเล่นโทรศัพท์มาหลายวันแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะเล่นคอมพิวเตอร์ได้วันเดียวแล้วพรุ่งนี้แอดต้องไปอีกแล้วนะครับ ทุกคน เหมือนจะกลับมาซักผ้าที่บ้านแล้วไปต่อยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว bet 5ซื้อเท่าไหร่500อ๋อมันมีซื้อ VIP ด้วยเดี๋ยวเราจัด VIP เลยดีกว่านะครับผม VIP โบนัส โบนัสจะเต็ม5ตัวนะครับผม อันนี้เขาเรียกเขาคือยังไงเนี่ย ลืมไปละ อ่ะเอาอันนี้แหละ15 คูณ 4กำลังดีทุกคนเอาเฮ้อวายมาตั้งแต่แรกๆอย่างเงี้ยดีนะครับทุกคน วันนั้นแอดได้วายรู้สึกปลาหมึกลงมา 6-7 ตัว ถึงได้แตกหนักนะครับ จะคุ้ม VIP หรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าลายมาอย่างนี้เนี่ย วายมาแค่นี้ไม่ได้นะบอกก่อน โอ้รางวัลไหนไปเบาๆนะครับ52มา2ตัวนี่นะ อีก60ครับ โอ้โหทุกคน วายไม่ลงมา ปลาหมึกไม่มาอีกเหรอ อะไรเนี่ยโคตรเค็มอ่ะโอ้โหเหนียวจัด ไม่มาจริงๆเอาดูดิโอ้โหเพิ่งจะมาจะหมด free spin อยู่แล้ว ไม่ต่อกันด้วยดิ283ชิปละ แล้วเราจะเล่น bet อะไรได้ ได้แค่นี้จัดไปดีครับผมแป๊บแป๊บหมดเลยนะ เอ้ย ได้เท่าไหร่ก็ยังดีอันนี้มันจะสุ่มให้เลยนะครับทุกคนถ้าเรากดเล่นปุ่มเขียวมาเลยอะ่ะ เกมนี้ไม่ต้องอะไรมากถ้าเราซื้อเนี่ยเราลุ้นคูณลงมาหรือว่าปลาหมึกอ่ะนั่นเอง ลงมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แอดมองดูว่าไม่น่ารอดแล้วแหละ ดูมาแต่ละรอบ เอาวายไปล็อกอะไรอยู่ตรงนั้นเอ้ยปากกระเป๋าแพงอยู่ทุกคน รางวัลเซนเฉย300ครับ พอได้มีซื้อต่อก็ยังดีนะ จัดไปอีกทีครับรางวัล mega win นะครับอีก197กำไรเฉยเลยรอบนี้เอาคู่ปลากระเป้ามาอีก รางวัลเซนไปอีกครับผม <laughs> ปลาหมึก3ตัวนะครับทุกคนได้ทุนคืนแล้วนะครับผม เกือบฟรี รางวัลไหนไปอีกกี่สิบ80นะ เฮ้ยรอบนี้ยังดีนะเนี่ย โอเคทำให้เราได้ซื้อ VIP ต่อนะครับอ๋อ bet 5ไม่ได้นี่หว่าทุกคน bet อะไรอะ bet 3เหรอ bet 3ดีกว่าเนาะ เราซื้อ VIP ต่อครับ ไปกันเลย10 50นะรอบนี้ โอ้คูณ10นี่ สุดแล้วนะ ถ้าได้แบบเต็มๆเหมือนเมื่อกี้นะทุกคนบอกเลยว่าสวยงาม วายมันมาน้อยเกินนะครับทุกคน มา3แล้วสวย โอ้โหแล้วไปดู ปลาหมึกไม่รักกันนะ <laughs> มันต้องอย่างนี้ ดันเป็นตัวถูกอีก รางวัลซูเปอร์อีกแล้วครับผม135ได้ไหมรางวัล mega นะ จัดไป99ครับน่าจะขาดทุนไม่เยอะแล้วแหละ ตัวคูณมาเพิ่ม เอาว่าไงโอ้โหดอกสุดท้ายหลบไปอยู่บนด้านหลังหมดเลยนะครับขาดทุนไปดีครับแบบนี้ อะไรเนี่ย เอ้ยตกใจคิดว่าโบนัสเข้า19ซื้อไปเลยไหมอ่ะจะได้ไม่เปลืองเวลานะทุกคนแอดก็อยากจะแบบให้มันจัดเต็มซะหน่อย ขอคูณ10คูณ10อีกรอบได้ไหมเนี่ย โอ้ได้คูณ6เอง ต้องอยู่ที่ปลาหมึกแล้วแหละว่าจะลงมากี่ตัวนะครับ2ตัวแล้วครับผม โอ้โหหยาบจัดเลย รางวัลเมกาครับ127 โอ้โหทุกคน หน้าลายไม่สวยเลยอ่ะ โอ้โห วายมาอย่างนี้รางวัลเซนดิกำลังบ่นว่าหน้าลายไม่สวยเลย เท่าไหร่ทุกคน193นะครับ โอเคจบหมด free spin สวย รางวัลเซนไปอีกทีครับ180นะ ขาดทุนทีละเป็นร้อยอ่ะ รอบนี้ขาดทุนอีกแล้วนะ โอ้โหตอง7เอาแบบไหนบ้างเอาแบบนี้บ้างแล้วกันอะ แอดไม่เอาละสุ่มไปเลยแล้วกัน นี่ไง15 คูณ 4สวยงาม ปลาหมึกไม่ลงเนี่ยดิประเด็น โอ้โห เพิ่งจะมา3ตัวแล้วครับ โอ้โหคูณมาเพิ่มอีกหนึ่งรางวัลเซนเฉยเลย100ป่ะ180สวยงามนะเรียงอย่างนี้ จัดไปดีรางวัลเซนรัวๆเลย จัดไปอีก288โอ้ my god ดอกนี้แพงเฉย ตัวแพงอีกแล้ว โหวายขาดไปช่องหนึ่ง195ครับ โอเค15 free spin นะครับ784ครับทุกคนได้ทุนคืนมาอีกแล้วนะ <laughs> แอดจะเล่นยังไงเนี่ย กำไรหายไปไหนนี่700อีกรอบนึง คือสุดจริงนะ ไม่รู้แบบสลับกันมั่วไปหมดแล้วตอนนี้แอดก็ซื้อไปอย่างนั้นอะโอ้โห20 free spin นะครับทุกคน แต่คูณแค่6นะครับ โอ้เพิ่งจะตกนะ จัดไปรางวัลไหนไปเบาๆก่อนนะครับผมจัดไป46ครับ รางวัล mega win นะครับผมอีก108 เฮ้ยรางวัลเซนครับผม268นะ ยังเหลือกี่ free spin นะ เหลืออีก5รอบ รางวัลอะไรเอ่ยรางวัลไหนไป48แอดกดไวเลยนะครับตอนนี้ โอเค ดูดิชอบไปอยู่ด้านหลังหมดเลยโอ้ยปลาหมึกเพิ่งจะลงมา รางวัล mega win เคเต็มช่องอ่ะทุกคนตัวถูกนะเนี่ย สวยงาม รางวัลเซนครับปิดท้าย384โอ้แอดเหนื่อยจังเลยนะ เอาแค่นี้พอแล้วกันไหมเท่าไหร่แล้วเนี่ย อุ้ยกำไรอยู่นะ700อ่ะ ยังมีเงินน้อยนะครับผม เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบได้โบนัสแล้วนะครับผม ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาให้สุดไปทีนี้ VP เหมือนเดิม จัดไปต่อเลย ลุ้นเอาเองนะครับเอ้า20คูณ10เลยรอบนี้เอาแล้วไงมีหวังนะทุกคน มีหวังนะครับรอบนี้ ขอให้หมึกตกมาเหมือน รอบที่แล้วแล้วกัน โอ้โห ไม่มาเลย เอ้ารางวัลซุปเปอร์เฉย135ครับ เนี่ย พอได้แบบสวยๆนะ วายไม่ค่อยจะลงมาเลยเมกาไปอีก126ครับ สวย มา3แล้วมา3แล้วครับรางวัลไหนอีก151นะ เอาไปอยู่ด้านหลังอีก ต้องงั้น คูณมาเพิ่มอีก เหลือกี่รอบเนี่ย7รอบได้อยู่ทุกคน รางวัลเมกาไปครับ ได้เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ยังดีเนาะ66ครับผม สวยงามครับดอกนี้บอกเลยรางวัลเซนแน่นอน กดไปเลยแล้วกัน297น่าจะได้เพิ่มอยู่แหละ นะครับรางวัลไหน82หมดยัง เหลืออีก3รอบโอเคจัดไป อันนี้แอดเล่นแบบไปไวเลยนะเนี่ย ดีนะว่ามาต่อว่าจะพอแล้วนะ <laughs> สวยครับดอกสุดท้ายปิดสวยปิดสวย จัดไป 700โอ้โหสรุปได้เพิ่มมาอีกนะครับผม ดีนะลองเสี่ยงๆมาดูนะครับทุกคนพอเลยแล้วกันนะครับแค่นี้แหละก็ไม่ต้องไปปัดซึงปัดเศษแล้วนะครับเดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นกันแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Kraken 2นะครับผมรอบนี้หมึกลงมา5ตัวนะครับ bet 3เท่านั้นนะครับได้อยู่นะพอได้นะครับกำไรเกือบ 2,000 ก็ประมาณนี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาได้รับชมกันต่อไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวจัดอีกนะครับผมเดี๋ยวเกมนี้เสร็จเดี๋ยวแอดขอกินข้าวก่อนนะครับผมวันนี้ยังไม่ค่อยได้กินข้าวเลยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเอาแรงก่อนเดี๋ยวจัดเต็มครับบายครับผม